รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดประจำวันค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ เทศบาลนครแม่สอดบันทึกเทปถวายพระพรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาธารณสุขจังหวัดตากจัดโครงการอย.น้อยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อำเภอแม่สอดแจ้งเตือนประชาชนอาศัยอยู่ริมแม่น้ำระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก เทศบาลนครแม่สอดทำการบันทึกเทปถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะ ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลชั้น สี่ อาคารสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองวิชาการและแผนงาน พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายงานเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษา จัดเตรียมการบันทึกเทปโทรทัศน์ การอ่านอาเศียรวาทถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และชาวชุมชนในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมบันทึกเทปโทรทัศน์การอ่านอาเศียรวาทถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โดยจะเริ่มทำการบันทึกเทปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นจำนวน สาม วัน ซึ่งหลังทำการบันทึกเทปถวายพระพรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดจะทำการเสนอทางสื่อเคเบิลทีวีของเทศบาลนครแม่สอดต่อไป คณะทำงานการจัดทำแผนแม่บทเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอด มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จัดการประชุมโฟกัสกลุ่มหน่วยงานในพื้นที่อำเภอแม่สอดค่ะ ณ ห้องประชุมโกเมนชั้น สาม เทศบาลนครแม่สอด คณะทำงานจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โครงการจัดทำแผนแม่บท master plan การพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอด เพื่อรองรับการเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ และการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เอ อี ซี โดยทางคณะทำงานได้จัดการประชุมโฟกัสกลุ่มกับหน่วยงานต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่อำเภอแม่สอด ประกอบด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง องค์การบริหารส่วนตำบลท่าสายลวด องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละเมา เทศบาลตำบลแม่ตาว เทศบาลนครแม่สอด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สอด ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตาก โรงพยาบาลแม่สอด กลุ่มผู้ประกอบการโดยมีเนื้อหาในการประชุมว่าด้วยเรื่องของการวางแผนการจัดทำแผนแม่บท ในส่วนของขอบเขตการดำเนินการศึกษาวิจัย วัตถุประสงค์ของการจัดทำแผนแม่บท ผลผลิตจากการสัมมนากลุ่มย่อย การวิเคราะห์ เอส ดับเบิลยู โอ ที Analysis โดยสามารถแบ่งออกเป็นจุดแข็งที่แม่สอดเป็นศูนย์กลางของระบบโลจิสติกส์ที่เชื่อมโยงไปสู่ภูมิภาคต่างๆ ด่านแม่สอดเป็นช่องทางที่มีศักยภาพในการกระจายสินค้าแปรรูปของไทย และการนำเข้าวัตถุดิบอุตสาหกรรมเพื่อการแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่ม สามารถเชื่อมต่อไปยังย่างกุ้งศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของเมียนมาได้สะดวก ซึ่งแม่สอดเป็นแหล่งอุปทานแรงงานพม่า เมื่อมีจุดแข็งย่อมมีจุดอ่อนประกอบด้วยระบบโครงการสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานในอำเภอแม่สอดมีจำกัด แรงงานพม่าที่เป็นแรงงานหลักในอุตสาหกรรมแม่สอดเป็นแรงงานไร้ทักษะ โดยภาคอุตสาหกรรมในแม่สอดมีผลิตภาพแรงงานต่ำ ขาดเอกภาพในการบริหารจัดการปัญหา และขาดการประสานความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องรับภาระการจัดบริการสาธารณะมากกว่าปกติอันเนื่องมาจากจำนวนแรงงาน แต่อย่างไรก็ดีการจัดทำแผนแม่บทการจัดตั้งเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ ยังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการ จัดทำและปรับปรุง ซึ่งได้จัดทำให้สอดคล้องกับคำสั่งเห็นชอบการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอด โดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติ โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดตาก จัดโครงการอบรมอย.น้อยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาส อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก สาธารณสุขจังหวัดตาก ร่วมกับคณะครูนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสจัดโครงการอย.น้อยในโรงเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีนายไพรัตน์อินริรายผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสมอบหมายหน้าที่ให้นางวาสนาเบ้านีรองผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นประธานเปิดโครงการอย.น้อยในโรงเรียน โดยมีตัวแทนนักเรียนเข้าร่วมการอบรมครั้งนี้ ห้าสิบ คนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนหรืออย.น้อยได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ และการสามารถเลือกซื้อเลือกบริโภคได้อย่างถูกต้อง เพื่อการสนับสนุนให้นักเรียน หรืออย.น้อยมีความเข้มแข็งในการดำเนินกิจกรรม สามารถดำเนินกิจกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพในโรงเรียนได้อย่างยั่งยืน ซึ่งฉลากและเอกสารกำกับยาเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญมากสำหรับยาแต่ละตำรับโดยทั่วไปข้อมูลฉลากจะประกอบด้วยชื่อยาส่วนประกอบสรรพคุณ เลขทะเบียน วิธีใช้ คำเตือนชื่อผู้ผลิต วันเดือนปีที่ผลิตเป็นต้น ประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการอ่านฉลากและเอกสารกำกับยาคือ การใช้ยาได้ถูกต้อง เพราะฉลากและเอกสารกำกับยาจะบอกถึงวิธีใช้ยานั้นๆไว้อย่างชัดเจน ใช้ถูกวิธี เช่น ใช้กิน ใช้ทาเป็นต้น สอง ใช้ยาถูกกับโรคที่เป็น เพราะฉลากและเอกสารกำกับยาจะระบุถึงสรรพคุณของยาแต่ละตำรับไว้อยู่แล้ว ถ้าใช้ตามที่ระบุไว้ในฉลากและเอกสารกำกับยา ก็จะไม่เกิดอันตราย และยังได้ผลในการรักษาโรคที่เป็นให้หายด้วย สาม รู้ถึงคำเตือนและข้อควรระวังในการใช้ยาชนิดนั้นๆ เช่น ยาแอสไพริน ไม่ควรรับประทานขณะท้องว่าง ห้ามใช้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้เลือดออก หรือใช้อย่างระมัดระวังกับผู้ป่วยที่เป็นโรคตับ โรคไต เป็นต้น สี่ รู้ชื่อผู้ผลิตและที่ตั้งของผู้ผลิต เมื่อเกิดปัญหาในการใช้ยา สามารถร้องเรียนให้เจ้าของรับผิดชอบได้ ห้า รู้ถึงวันเดือนปีที่ผลิตยาว่าผลิตมานานแล้ว หรือถ้าผลิตมานานเกิน ห้า ปี ไม่ควรนำยานั้นมารับประทาน หรือในยาปฏิชีวนะก็จะทำให้เราทราบว่ายานั้นหมดอายุหรือยัง เพราะจะมีการแสดงวันหมดอายุไว้ด้วยสำหรับยาที่อยู่ในซองโดยไม่มีการระบุถึงวันหมดอายุ หากสังเกตว่ายานั้นมีสีเปลี่ยนแปลงไป หรือเม็ดยาแตกร่วน หรือซองเก่ามาก ก็ไม่ควรนำยานั้นมารับประทานเช่นกัน เนื่องจากสภาพอากาศของประเทศไทยนั้นร้อนชื้น หากมีการเปิดซองใช้ยาแล้ว ความชื้นอาจจะไปทำให้ฤทธิ์ของยาสูญเสียไป อาจทำให้เกิดประสิทธิภาพในการรักษาลดลง นอกจากนี้ตำรับยาบางชนิด อาจมีข้อความพิเศษเช่น เขย่าขวดก่อนใช้ยา ยาใช้เฉพาะที่ ยาใช้ภายนอก ยาอันตราย และยาควบคุมพิเศษเป็นต้น ทำให้เราใช้ยาได้อย่างถูกต้อง ถ้าเป็นยาที่มีข้อความว่า ยาอันตราย หมายความว่า ยาชนิดนั้นไม่ควรซื้อหามาใช้เอง โดยไม่ทราบว่าเป็นยาอะไร ใช้รักษาอาการใด เนื่องจากเป็นยาที่มีความเป็นอันตราย และควรใช้ภายใต้คำแนะนำของแพทย์ หรือเภสัชกรเท่านั้น เกิดเหตุเด็กนักเรียนพลัดจมน้ำในลำห้วยแม่สอดเสียชีวิตหนึ่งรายค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอดจังหวัดตาก และหน่วยกู้ภัยในพื้นที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีเด็กนักเรียนสูญหาย ไม่แน่ใจว่าหายไประหว่างเล่นน้ำในลำห้วยแม่สอดหรือไม่ จึงประสานขอกำลังตำรวจและหน่วยกู้ภัยไปตรวจสอบยังจุดเกิดเหตุ ซึ่งที่เกิดเหตุเป็นลำห้วยแม่สอดอยู่บริเวณด้านหลังเทสโก้โลตัสเอ็กซ์ตร้าแม่สอด พบชาวบ้านทั้งชาวไทยและชาวพม่ากำลังมุงดูบริเวณลำห้วยที่มีน้ำไหลเชี่ยวกราก และพบเด็กชายสามคน ได้แก่เด็กชายอนันต์สิทธิ์ปานโชติอายุสิบปี เด็กชายอภิชาติเพชรปานอายุสิบปี และเพื่อนชาวพม่า เด็กชายโซอายุสิบเอ็ดปี ซึ่งจากการสอบถามเด็กทั้งสามคนระบุว่ามีเพื่อนที่ลงเล่นน้ำด้วยกันคือเด็กชายสุรชัยรอดม่วงอายุ สิบเอ็ด ปี หรือน้องมอส ที่ได้สูญหายไประหว่างเล่นน้ำในลำห้วยด้วยกัน โดยก่อนเกิดเหตุเด็กทั้งหมดได้กลับจากเลิกเรียนและชวนกันไปเล่นน้ำ ซึ่งในขณะนั้นปริมาณน้ำยังไม่มาก ต่อมาได้มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้น้ำในลำห้วยไหลเชี่ยวกรากและเพิ่มมากขึ้น น้ำได้พัดร่างของเด็กชายสุรชัย และเด็กชายอนันต์สิทธิ์ โดยเด็กทั้งสองคนได้ขอความช่วยเหลือ ระหว่างนั้นได้มีแรงงานชาวพม่าพบเห็น จึงได้กระโดดลงไปช่วยเหลือ แต่สามารถช่วยเด็กชายอนันต์สิทธิ์ได้เพียงคนเดียว ส่วนเด็กชายสุรชัยไหลไปกับน้ำ หน่วยกู้ภัยได้ระดมกำลังค้นหาถึงเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้ทำการติดต่อกับนักประดาน้ำช่วยค้นหาร่างของเด็กชายสุรชัย ซึ่งเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยจึงได้พบศพเด็กที่จมน้ำเสียชีวิตแล้ว สำหรับเด็กชายสุรชัยเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครแม่สอด
ก็กระโดดลงไปช่วยล้าผมไว้เพราะกบ
ช่วยเราอะนะ แล้วยังไง
แล้วกบช่วยผมไว้แล้วก็เขารับส่งคนไม่ไหวไอ้บอสก็ลอยน้ำไปครับ
อ๋อเราดึงดึงเราได้คนเดียวนะตอนนั้นน้ำขึ้นนะ เยอะเยอะเหมือนกัน
ขึ้นครับ เยอะครับ
ลอยหายไปเลย
ครับ
หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်းမလေးရာတန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကိုထလို့လာ မင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်မလေးရာဒီတချင်လေးခံစားပေးပါကောင်မလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီးလေးဖွင့်မအောင်
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนะกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอนนายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ทีนี้เราอยากจะอธิบาย คำว่า ไข่ดาว ไข่ดาวเดี๋ยวนี้เราอยากจะอธิบาย ไข่ดาวพม่า เรียกว่าอะไรนะ คำว่าไข่ดาวพม่าเรียกว่าอะไร ก็พม่าก็บอกว่า ฮับบอยชิลาฮับบอยชิลา ฮับบอยชิลาที่นี้อาตมาใช้ภาษา ใช้สำเนียงสำเนียงของพม่านะ จริงๆคำว่าฮับบอยนี้มาจากภาษาอังกฤษแปลว่า half แปลว่าครึ่ง แล้วก็ boil แปลว่าต้มนะ ก็เลย ต้มครึ่งหนึ่งสุกสุกครึ่งหนึ่งที่ไม่สุกก็ครึ่งหนึ่ง ก็กลายเป็นภาษาไทยว่าไข่ดาว ก็เลยถ้าเราอยากไปไป ที่ร้านอาหารก็บอกว่า ให้บ่อยให้บ่อยให้บ่อยชิลา ให้บ่อยชิลาแปลว่ามีไข่ดาวไหม ให้บ่อยชิลาให้บ่อยชิลา ที่นี้อยากจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับไข่ดาว แล้วไข่เจียว แล้วมีไข่ทอดนะ พม่าก็มีอยู่ ก็ ไข่เจียว ก็ภาษาพม่าพูดว่า เจ้าอูโจ เจ้าอูโจ ถ้าเราอยากจะสั่ง บอกว่าเจ้าอูโจชิลาก็คนพม่าทั่วไปก็เป็น ไม่ได้เรียกว่า ไข่เจียวไข่ดาว นะก็เจ้าอูโจ เจ้าอูโจพม่านี่มีอยู่ มะเขือเทศแล้วก็หอมแดงก็มี ของเรียกว่าเจ้าอูโจทางไทยก็เรียกว่าไข่เจียวนะ ถ้าเราอยากจะสั่งแบบไข่ดาวก็บอกว่าฮับปอยโจ ฮับปอยโจชิลาแปลว่าไข่ดาว ฮับปอยโจชิลาแปลว่าไข่ดาวนะ แปลว่ามีไข่ดาวไหม ถ้าเราอยากจะสั่งไข่เจียวก็ ภาษาพม่าพูดว่า เจ้าอูโจชิลาเจ้าอูโจชิลาเจ้าอูโจชิลา เจ้าอูโจชิลา แต่ถ้าเราสั่งอย่างนี้แล้ว เด็ก ที่ในร้านอาหาร ก็ชอบถามว่าจะใส่อะไรไหม จะใส่อะไรไหม ก็มีไข่เจียวพม่ามีอยู่ หอมแดงหรือว่า มีอยู่มะเขือเทศมะเขือมะเขือเทศก็มีเขาเรียกว่าพม่าเรียกว่าเจ้าอูจอ นะ อันนี้ไข่เจียวไข่ดาวก็บอกว่า ฮับบันจอฮับบันจอฮับบันจอ ร้านอาหารไทยในพม่ามีอยู่เยอะมากไม่ว่าจะเป็นที่ย่างกุ้งมันทะเล อินเล หรือว่าผู้กำที่นักท่องเที่ยวไทยชอบไปกราบเจดีย์ต่างๆมีร้านอาหารไทยมีอยู่ นะ ถ้าเราเข้าไปร้านอาหารแล้วอยากจะกิน ต้มยำ ต้มยำภาษาพม่าพูดว่า โยเรียสุป โยเรียสุป คำว่าโยเรียนี้เป็นคำชื่อเก่า เป็นชื่อเก่าของ อยุธยานะ อยุธยาแต่พม่าก็ออกเสียงว่าโยเรีย แปลว่าประเทศไทยนะ ซุปก็ภาษาอังกฤษครับโยเรียซุปแปลว่า ต้มยำโยเรียซุปแปลว่าต้มยำ โยเรียซุปชิลาโยเรียซุปชิลาโยเรียซุปชิลา แล้วมีอยู่ว่า ส้มตำภาษาไทยคำว่าส้มตำภาษาพม่าพูดว่า เตโมตีตก เตโมตีตก เตโมตีตกเตโมตีแปลว่า มะละกอ เตโมตีแปลว่ามะละกอภาษาเหนือว่าภาษาเหนือเรียกว่าปะกุเต้ มะละกอแปลว่าเตโมตีตกแปลว่ายำ ภาษาพม่าคำว่าตกแปลว่ายำ แปลว่าตก ตกก็เลย ยำมะละกอภาษาพม่าก็บอกว่า เตโมตีตกเตโมตีตกเดี๋ยวนี้เราอยากจะกิน ส้มตำไทยก็บอกว่าโยเดยาเตโมตีตก โยเดยาเตโมตีตกชิลา โยเดยาเตโมตีตกชิลา โยเดยาเตโมตีตกชิลา
တဲ့ချစ်တဲ့ချစ်တဲ့ပြောလိုက်ပြစေကွာ လေးလေးနာရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာ လွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြေတဲ့လွမ်းနေမေချင်နေပြီးရင် နေတိုင်း တွေ့ချင်တယ် အချိန်လေးပေးခဲ့ရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ်
ประกาศ สถานีตำรวจภูธรแม่สอด เทศกิจนครแม่สอด ตามที่สถานีตำรวจภูธรแม่สอด เทศกิจแม่สอด มีนโยบายจัดระเบียบจราจร ในเขตเทศบาลนครแม่สอด จึงใคร่ขอความร่วมมือ ผู้ประกอบการร้านค้า ผู้อยู่อาศัยบริเวณ ริมถนนสาธารณะ ห้ามนำสินค้า สิ่งของ โต๊ะ เก้าอี้ กระถาง ต้นไม้ ป้ายโฆษณา มาวางบนทางเท้า และบนทางสาธารณะ
ประกาศสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน สำนักงานประกันสังคมขยายความคุ้มครองกรณีผู้ปลูกถ่ายอวัยวะ ห้า รายการ เช่น การผ่าตัดปลูกถ่ายหัวใจ ปอด ตับ ตับอ่อน และการปลูกถ่ายอวัยวะพร้อมกัน ได้แก่หัวใจและปอด หัวใจและตับ ตับและไต ตับอ่อนและไต มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดตาก หรือสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลนครแม่สอด โดยเทศบาลนครแม่สอด โดยคลินิกชุมชนอบอุ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้รับสนับสนุนวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้บริการกลุ่มเป้าหมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วย สอง ผู้ที่มีโรคเรื้อรังดังนี้ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหอบหืด โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในระหว่างการรับเคมีบำบัด และโรคเบาหวาน สาม บุคคลที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป สี่ หญิงที่มีครรภ์อายุ สี่ เดือนขึ้นไป ห้า ผู้ที่มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือดัชนีมวลกายตั้งแต่ สามสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตร หก ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ เจ็ด เด็กอายุ หก เดือนถึง สอง ปี แปด ผู้ป่วยทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมถึงผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอาการ คลินิกชุมชนอบอุ่นจึงขอแจ้งให้กลุ่มเป้าหมายทั้ง แปด ข้อข้างต้น สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ในวันราชการเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ คลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลนครแม่สอด ตรงข้ามสำนักงานที่ดิน อำเภอแม่สอด ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สอดจะตั้งศูนย์บริการลูกค้า พี อี เอ Shop ในห้างเทสโก้โลตัสเอ็กซ์ตร้าสาขาแม่สอด เพื่อความสะดวกในการจ่ายค่าไฟฟ้าให้แก่ประชาชนอำเภอแม่สอด เพื่อเพิ่มศักยภาพในการให้บริการสู่มาตรฐานสากล และเตรียมความพร้อมสู่ เอ อี ซี รองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจอำเภอแม่สอด และการเปิดพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษอำเภอแม่สอดโดยเริ่มให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ
ข่าวประชาสัมพันธ์ สโมสรฟุตบอลนครแม่สอด รับสมัครนักฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี เพื่อเตรียมทีมในการแข่งขันกีฬานักเรียน เพื่อแข่งขันระดับจังหวัดในเดือนสิงหาคม นักเรียนที่อยู่ในอำเภอแม่สอด หรืออำเภอใกล้เคียง สนใจจะร่วมทีมนครแม่สอด ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สาม แปด ศูนย์ สอง สี่ เก้า พี่ตั้ม คุณสมบัติต้องเป็นนักเรียนนักศึกษาในเขตจังหวัดตาก ถ้าฝีเท้าดีมีวินัย ก็จะได้ขึ้นชุดใหญ่ของทีมนครแม่สอด เพื่อแข่งขันรายการไทยคัพไพรส์มินิสเตอร์ กีฬาแห่งชาติ จะเริ่มฝึกซ้อมหลังจบบอลลูกทุ่งพัฒนา
โรคมือเท้าปากเป็นโรคที่พบได้บ่อย พบได้ตลอดทั้งปี มากที่สุดในฤดูฝน เกิดจากการติดเชื้อไวรัสในกลุ่มเอนเทอโรไวรัส ติดต่อจากการสัมผัส สารคัดหลั่งของผู้ป่วย เช่น น้ำมูก น้ำลาย เสมหะ อุจจาระ จากการรายงานสถานการณ์ข้อมูลเฝ้าระวังโรคมือเท้าปากจากทุกจังหวัดในประเทศไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบผู้ป่วยทั้งสิ้น สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบสาม ราย เสียชีวิต สี่ ราย และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับรายงานโรคมือเท้าปากจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบห้า ราย ยังไม่พบผู้เสียชีวิต โดยกลุ่มที่พบส่วนใหญ่คือเด็กเล็กอายุช่วง หนึ่งถึงสาม ปี ซึ่งพบได้มากในศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาล และยังพบการระบาดอย่างต่อเนื่องในทุกจังหวัดของประเทศไทย ทั้งโรคนี้หากผู้ป่วยมีภาวะแทรกซ้อนทางสมอง มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็ว เทศบาลนครแม่สอดโดยคลินิกชุมชนอบอุ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีความห่วงใย จึงใคร่ขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโรคมือเท้าปากให้ทุกท่านทราบ เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการป้องกันการเกิดโรคในบุตรหลานและตัวท่านเอง เพื่อป้องกันการเสียชีวิตและการแพร่ระบาดของโรคในเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม จึงจำเป็นต้องมีการดำเนินมาตรการป้องกันควบคุมโรคอย่างเข้มข้น ในสถานศึกษา ศูนย์เด็กเล็ก และสถานที่สาธารณะ ซึ่งมักเป็นแหล่งแพร่กระจายของโรค ให้มีการเตรียมความพร้อมป้องกันและควบคุมโรคตามแนวทางอย่างถูกต้อง การป้องกันโรคมือเท้าปาก โรคนี้ยังไม่มีวัคซีนป้องกัน แต่ป้องกันได้โดยการรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคลที่ดี เช่น การล้างมือด้วยน้ำและสบู่เป็นประจำหลังการขับถ่าย หรือเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็ก และก่อนรับประทานอาหาร หรือป้อนอาหารเด็ก รวมถึงการไม่คลุกคลีใกล้ชิดใช้ภาชนะ หรือใช้ของร่วมกับผู้ป่วย รวมกับการรักษาความสะอาดทั่วๆไป การจัดการสิ่งแวดล้อม เช่น ห้องน้ำ ห้องส้วม ห้องครัวให้ถูกสุขลักษณะ หากพบว่าบุตรหลานของตนมีอาการป่วย ควรแยกเด็กที่ป่วยเพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อไปยังเด็กคนอื่น และควรพาเด็กไปพบแพทย์ และหยุดรักษาตัวที่บ้านประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน จนกว่าจะหายเป็นปกติ ระหว่างนี้ควรสังเกตอาการที่ผิดปกติที่อาจเกิดขึ้น แต่หากเด็กมีอาการแทรกซ้อน เช่น ไข้สูง ซึม อาเจียน หอบ เป็นต้น ต้องรีบพาไปพบแพทย์ทันที ไม่ควรให้เด็กไปสถานที่แออัด เช่น สนามเด็กเล่น สระว่ายน้ำ ตลาด และห้างสรรพสินค้า ควรอยู่ในที่ที่มีการระบายถ่ายเทอากาศได้ดี ให้ระมัดระวังการไอจามรดกัน และผู้เลี้ยงเด็กต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง หลังสัมผัสน้ำมูกน้ำลาย หรืออุจจาระเด็กป่วย หากมีเด็กป่วยในโรงเรียน หรือสถานรับเลี้ยงเด็กควรทำอย่างไร หนึ่ง แจ้งการแพร่ระบาดไปหน่วยงานบริการสาธารณสุขในพื้นที่ สอง เผยแพร่คำแนะนำเรื่องโรคมือเท้าปากแก่ผู้ปกครองและเด็กนักเรียน สาม เฝ้าระวังเด็กทุกคน หากพบคนใดที่มีอาการโรคมือเท้าปาก ต้องรีบแยกออก และให้หยุดเรียน เจ็ดถึงสิบ วัน หรือจนกว่าจะหายป่วย เพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อไปยังเด็กคนอื่น สี่ ควรพาเด็กป่วยไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาโดยเร็ว และดูแลอย่างใกล้ชิด ห้า พิจารณาปิดชั้นเรียนที่มีเด็กป่วยมากกว่าสองราย หากมีเด็กป่วยกระจายในหลายชั้นเรียน แนะนำให้ปิดโรงเรียนเป็นเวลา ห้า วัน พร้อมทำความสะอาด หก ทำความสะอาดสถานที่เพื่อฆ่าเชื้อโรคบริเวณห้องน้ำ ห้องส้วม ครัว โรงอาหาร บริเวณที่เด็กเล่น สนามเด็กเล่น โดยการใช้สารละลายเจือจางของน้ำยาฟอกขาว ยี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร หรือน้ำยาทำความสะอาดที่ใช้ตามบ้านเรือน แล้วเช็ดล้างด้วยน้ำสะอาด เจ็ด ทำความสะอาดของเล่นเครื่องใช้ของเด็กเล่น ด้วยการซักล้างแล้วผึ่งแดดให้แห้ง